ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิดลากสารพิษลงสู่พื้นดิน เมื่อก่อนทำไร่ไถนาใช้ภูมิและปัญญาท้องถิ่นไม่ต้องใช้สารเคมีถึงปีแล้วก็มีข้าวกินปลูกผักเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ปลูกผักเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่มูลสัตว์มากมายเอาไปใส่ลงดิน ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิดลากสารพิษลงสู่พื้นดิน ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเคารพในพื้นที่ทำกินเชื่อว่าดินนั้นมีชีวิต ร่วมโน้มจิตตั้งชื่อให้ดิน เรียกว่าแม่พระธรณีเรียกว่าแม่พระธรณีทุกคนรู้ดีว่านามนี้คือดิน ดิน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 
กิจกรรมการแข่งขันอาหาร เชิญทุกคนทุกครับ ขอเชิญทุกคนครับ พระมารอแล้วเชิญทุกคนครับที่นั่งว่างมากเลยครับ เชิญนะครับ เอาเร็วๆด่วน ด่วนกิจกรรมเรื่องอาหารการกินให้หยุดไว้ทั้งหมดก่อน เชิญนะครับ อ่ะเชิญเลยนะครับ
ต้องไปข้างหน้าค่ะ ขออนุญาตนะคะ อาจจะต้องทักทายแนะนำทางบ้านนิดนึงค่ะพอดีเราไลฟ์สดด้วยค่ะทางเพจมูลนิธิค่ะ ค่ะก็
ครับ
ค่ะ
กราบนมัสการ
กราบนมัสการนะคะพระคุณเจ้านะคะ
พระคุณเจ้า ทุกรูปนะครับ แล้วก็สวัสดีครูบาอาจารย์นะครับทุกท่านนะฮะแล้วก็สวัสดีพี่น้องเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติที่อยู่ในศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องแห่งนี้นะครับ
แล้วก็สวัสดีพี่น้องค่ะ ค่ะแล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะตอนนี้เรากำลังไลฟ์อยู่ในเพจมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติค่ะ
ครับ
เพจคุยกับยักษ์ค่ะ YouTube ของ มูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติแล้วก็มีการแชร์ไปที่
มูลนิธิกสิกรรมธรรมชาตินะครับ
เครือข่ายทำธุรกิจนะคะแล้วก็ชาวนามหานครนะคะก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆของพวกเรานะคะที่ได้รับความเมตตานะคะจากท่านเจ้าคุณ
ครับ ครับ
เจ้าอาวาส วัดยานสังวรารามนะคะที่จังหวัดชลบุรีนี่เอง
ครับผม
ถ้าพวกเราเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ยักษ์เราก็จะได้ยินชื่อวัดนี้บ่อยๆมากค่ะอาจารย์เข้ม
ครับ ฮะ ก็เห็นอาจารย์ก็จะพูดถึงวัดนี้นะครับแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆให้ลูกศิษย์ได้ฟังนะครับว่า วัดนี้มีความสำคัญยังไงนะครับแล้วก็เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติเราก็ ได้เรียนรู้แล้วก็ผูกพันกับเรื่องการพัฒนานะฮะที่ในหลวงบอกว่าการพัฒนาอย่าทิ้งวัดนะครับแม้ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติแห่งนี้ในพื้นที่รอบๆนี้เราก็มีนะฮะการนำคำสอนของพระองค์ท่านนะครับมาทำเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมหรือเราเรียกว่าวัดมาบเอื้องนะครับ
ค่ะที่นี่ก็เป็นบวรค่ะ
ครับ
ก็มีบ้านวัดและโรงเรียนนะคะครบตามที่พระองค์ท่านสอนนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะก็หลังจากนี้เราก็จะขอเชิญนะคะ คุณสำริดนะคะ
คุณสำริด นะฮะ
ค่ะ นำกราบ ค่ะก่อนที่จะกราบนิมนต์ท่านให้ บรรยายธรรมนะคะ
ครับ ถ้างั้นขออนุญาตพวกเราทุกท่านพร้อมๆกันเรากราบพระพร้อมๆกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ค่ะและก็ลำดับหลังจากนี้ก็ขอกราบนิมนต์ค่ะท่านเจ้าคุณได้บรรยายธรรมให้แก่พวกเราแล้วก็เครือข่ายที่อยู่ที่นี่และก็ทางบ้านค่ะได้มีโอกาสได้ฟังธรรมกันในวันนี้ในหัวข้อ อาหารเป็นหนึ่งในโลกเจ้าค่ะ
กราบเรีย
นิมนต์ค่ะ
มนต์ครับ
นท่านเจ้าคุณ ทราบนิดนึงว่าเสียงนี่มันกระจายไปทุกจุดมันมีอยู่ทั้งหมด4ภาค แต่ละภาคเขาก็กำลังเตรียมทำกิจกรรมอาหารกันอยู่ก็จะได้ฟังทำ ทางเสียงไปพร้อมๆกันที่ถูกบีบคอให้มานั่งฟังที่นี่ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็จะกระจายอยู่ทั้งภาคใต้อยู่ทางทิศนี้ครับ ภาคอีสานอยู่ทางทิศโน้นครับภาคกลางอยู่ตรงนี้ครับ โซนนี้ก็เป็นภาคเหนือครับ และด้านนู้นก็เป็นโรงเรียนเป็นอะไรเสียงจะกระจายไปทั่วครับก็กราบ ให้พระคุณเจ้าได้ทราบครับ ขอบพระคุณครับ
ก็เจริญพรไม่น่าจะ ก็ ขอเจริญพร ทุกๆท่านที่มาในสถานที่นี้ ซึ่งดูแล้วเป็นสถานที่สัปปายะ คือเป็นสถานที่ที่อำนวยความสะดวกให้เรา ประพฤติธรรมประพฤติความดีประพฤติกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ ทั้งแก่คนและสังคม ในวันนี้ที่ได้ รับ นะ รับงานมาบรรยายนะก็ พูดถึงเรื่อง อาหาร ก่อนที่จะพูดก็จะขออธิบายเรื่องอาหารนิดหนึ่ง บางท่านอาจจะรู้แล้วนะว่าอาหารเนี่ยมันคืออะไร ในหลักศาสนาเนี่ยอาหารก็มีความหมายว่านำมาซึ่งผล อะไรก็ตามนำมาซึ่งผลก็ถือว่าเป็นอาหาร ในหลักศาสนาซึ่งคุ้นๆอยู่ก็มีอยู่4อย่างเนาะกวลิงกาลอาหารภาษาอาหารมโนสัญเจตนาหารวิญญาณอาหารเนี่ย แต่วันนี้จะยกเรื่อง วิญญาณอาหาร วิญญาณในที่นี้คือจิตนะไม่ใช่วิญญาณผีสางร่องรอยอะไรนะ วิญญาณในที่นี้ก็คือจิตใจ นะ จิตใจหรือวิญญาณเนี่ยนำมาซึ่งผล แน่นอนว่าผลเนี่ยผลที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ต้องเป็นผล ที่น่าปรารถนาเป็นความดีงามเป็นความต้องการของทุกๆท่าน ทีนี้เราจะทำอย่างไรให้วิญญาณนั้นนี้นำมาซึ่งผลดีวิญญาณนั้นต้องดีคือจิตต้องดี จิตต้องดีนั้นจิตนั้นต้องมี ธรรมที่ทำให้จิตดีนั่นเองนะ อะไรที่สำคัญก็คือมโนสัญเจตนาหารนั่นเองและมโนสัญเจตนาคือเจตนาที่การขึ้นทางใจความตั้งใจความจงใจความมุ่งมั่น ซึ่งเป็นตัวทำให้เกิดผลขึ้นมาคือผลก็คือได้จิตวิญญาณที่ดีนั่นเองแหละนะ ดังนั้นมโนสัญเจตนาเนี่ยคือความจงใจตั้งใจ ที่เกิดขึ้นทางจิตทางใจอันนี้นั่นเอง ที่เราจะต้องให้ความสำคัญนะนั้นเจตนาเนี่ยเป็นกลางธรรมชาติของเจตนาคือความจงใจนั้นเป็นกลาง แต่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยใส่เจตนาอย่างไร เอาอะไรใส่ไปในเจตนาเจตนาตั้งขึ้นอย่างไร ถ้าตั้งใจจงใจสิ่งที่ดีเป็นคุณเป็นประโยชน์เป็นบุญเป็นกุศล นั่นก็ถือว่าสัญเจตนานั้นเป็นเรื่องที่ดีเป็นเจตนาที่ดี ถ้าเป็นเรื่องบาปเรื่องอกุศลเรื่องคิดร้ายคิดทำลาย ที่เกิดความเดือดร้อนกันอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นมโนสัญเจตนาที่ไม่ดี เมื่อแบ่งแยกกันเป็นอย่างนี้ทั้งส่วนที่ดีและไม่ดี ก็จะมีผลทำให้เกิดวิญญาณที่ดีและไม่ดี นั่นนะวิญญาณที่ดีย่อมทำให้เกิดเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้น วิญญาณดีคือจิตดีนะคนจิตดีก็คือคนมีความดีนั่นแหละ เพราะคนจะดีได้เพราะจิตดีใช่ไหมวิญญาณดีจิตวิญญาณดีย่อมทำเรื่องที่ดีเป็นประโยชน์นะ เดี๋ยวพวกเราทั้งหลายที่มา ประชุมกันอยู่ที่นี้ก็ด้วยความตั้งใจคือมีเจตนาที่ดี เจตนาที่จะทำประโยชน์นะทางศาสนาก็เรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศล เจตนาดีก็จิตวิญญาณของท่านทั้งหลายก็ดีนะจิตวิญญาณดีก็จะทำให้การกระทำคำพูดที่ดีเกิดขึ้นได้นั่นเอง ดังนั้นเราต้องมารู้ว่าเจตนาเนี่ยมันเป็นนามธรรม ทีนี้เจตนาที่ตั้งขึ้นว่าจะดีหรือไม่ดีมันก็มีเรื่องของการที่เราเนี่ย ศึกษาหาความรู้นะ องค์ความรู้ที่ดีนะที่เราศึกษาจาก แหล่งความรู้นะทั้งที่นี่เองด้วยการที่เราได้มาอยู่ในภาคปฏิบัติและก็ทำให้เกิดผลเนี่ย และความรู้ที่อยู่ในตำรับตำรานำมาใช้ให้เกิดผลขึ้นมา ความรู้นั้นมีความสำคัญนะเมื่อความรู้มีความสำคัญเนี่ย อาการที่เราได้ดูได้ฟังนะได้สัมผัสต่างๆเนี่ย เราจึงเลือกที่จะสัมผัสได้ ได้ดูในสิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์นะได้ดูในสิ่งที่เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ได้ดูและสามารถพัฒนาจิตใจให้มีความเจริญนะ ความเจริญในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเจริญทางวัตถุเท่านั้น พื้นฐานจริงๆต้องเจริญมาจากข้างในคือใจต้องเจริญ ถ้าใจมีความเจริญดีคือมีความ คิดที่ไปในทิศทางที่เป็นบุญเป็นกุศลถูกต้องเป็นเหตุเป็นผลพอเหมาะพอสม ทำให้มันมีความเป็นพอดิบพอดีนะไม่เกินไปไม่น้อยไปความพอเหมาะพอสมเราใช้ได้ทุกเรื่องทุกประการ ความพอเหมาะพอสมเมื่อทำไปแล้วเราวัดจากที่ผล นะผลที่เกิดขึ้นนะเราจะ สังเกตเอาว่าตรงนั้นนะมันเกิดผลที่เป็นผลบวกดีผลดีนะ แล้วเราค่อยปรับใช้ให้วิธีให้มันลงตัวให้มันพอเหมาะพอสมเกิดขึ้นนะ อันนั้นจากการดูการฟังเป็นต้นเหล่านี้เนี่ยนั่นแหละเป็นประโยชน์เพื่อสร้างความรู้ การดูการฟังเป็นต้นเหล่านี้ทำให้เกิดองค์ความรู้ขึ้นถ้าเราไม่ดูไม่ฟังไม่ศึกษา แล้วไม่ลงไปปฏิบัติเราจะไม่ได้ความรู้ถึงได้ความรู้ก็ได้แบบคลุมเครือแบบไม่ค่อยเข้าใจ เมื่อความรู้เราไม่ดีเนี่ยถึงเราจะมีความตั้งใจดีเราทำไปเนี่ยทำไปจะไม่ค่อยได้ผล มันจะถูกไปตรงกับผลที่ดีเข้ามันยากดังนั้นการศึกษาด้วยการที่เราศึกษาเรียนรู้ในองค์ความรู้ แล้วมาฝึกฝนมาอบรมอย่างในสถานีได้ฝึกฝนกันอย่างนี้นะ จะทำให้เราเนี่ย ซึ้งในความรู้ที่เราได้ทำเมื่อเราซึ้งในความรู้ในธรรมที่ทำเราก็เกิดความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นในคุณงามความดีที่เราได้ทำไปนะจะสร้างจะรักษาความดีที่เรามีไว้ได้ ภาษาทางธรรมเขาเรียกว่ามีศรัทธาเกิดขึ้น ศรัทธานั้นประกอบไปด้วยเหตุด้วยผลด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความหลงเชื่อไปโดยไม่รู้ทิศทางว่าจะไปทางไหน เอาคิดเอาแต่ว่าดีก็ดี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 แต่ว่าไม่รู้ดีอย่างไร นั่นหมายความว่าเราเนี่ย จะต้องศึกษาหาความรู้ให้เข้าใจ เห็นในสิ่งที่เราทำนี้นะมันมีคุณมีประโยชน์จริงๆ เมื่อเรารู้ชัดรู้แจ้งเข้าใจเราก็จะเกิดศรัทธาเมื่อเกิดศรัทธาแล้วเราทำจิตให้ ผ่องใสขึ้นมาได้ด้วยความเชื่อมั่นในความดีแล้วเราทำทั้งกายวาจาและใจเจตนาตั้งขึ้นจึงดีทีนี้เจตนาตั้งขึ้นที่ดีอย่างนี้เป็นกุศลอย่างนี้ จิตวิญญาณของเราก็จะดีพร้อมทีนี้ เมื่อจิตวิญญาณดีพร้อมแล้ว จิตใจนะจะทำให้ สิ่งต่างๆที่เป็นอยู่ในปัจจุบันหรือในภายภาคหน้า ก็จะมีความดีงามสมบูรณ์ไปอย่างถูกต้องเป็นเหตุเป็นผล บางคนก็บอกว่าเราทำไปเพื่อหวังถึงชาติหน้าหรือไม่ เอาเป็นว่าชาติในปัจจุบันนี้ก็แล้วกันเขาเรียกว่ารอบเล็กนะ รอบเล็กที่เกิดขึ้นเนี่ยเราทำเหตุอย่างไรได้ผลอย่างไร ผลดับไปเราทำเหตุต่อเนื่องไปผลเกิดขึ้นไปตามลำดับ เมื่อผลเกิดขึ้นไปตามลำดับเราไม่หยุดสร้างเหตุที่ดีผลก็จะเกิดขึ้นไปตามลำดับ จนกระทั่งสำเร็จเป็นผลเสร็จสรรพ ผลเสร็จสรรพนั่นคือเป้าหมายที่เราวางไว้คือเป้าหมายเราต้องการอย่างไร เราได้สำเร็จตรงนั้นเขาเรียกว่าได้ผลเสร็จสรรพ ผลเสร็จสรรพเกิดขึ้นได้จากผลไปตามลำดับ จากการที่เรา ได้มี การศึกษาเรียนรู้ที่ดีแล้วก็ตั้งเจตนาเอาไว้อย่างดี เมื่อตั้งเจตนาที่ดีที่ถูกต้องแล้วจิตวิญญาณเราก็ดีจิตวิญญาณเราดีผลที่เกิดขึ้นจากจิตวิญญาณดีจากการได้กระทำลงไปด้วยพร้อมด้วยกายวาจาใจ สิ่งเหล่านี้ทำให้ผลเสร็จสรรพเกิดขึ้นตามที่เราตั้ง มโนปณิธานเอาไว้และจะเกิดขึ้นได้จริงจังอย่างแน่นอน ดังนั้นที่ได้บรรยายมาเนาะ พอสมควรเพราะว่าเวลาก็มีค่อนข้างจะ จำกัดสักนิดนึงแต่โดยเนื้อหาสาระก็นำไปพิจารณาดูนะ ว่าที่ได้ยินได้ฟังไปเนี่ยนำไป คิดต่อได้เพิ่มต่อได้จากส่วนที่ยังบกพร่องขาดไป หรือว่านำไปประพฤติปฏิบัติดูเพื่อให้ได้ผลแห่งการที่เราได้กระทำ มาถึงตอนนั้นแล้วเราจะไม่ทำชีวิตให้สูญเปล่านะชีวิตเราเป็นชีวิตที่มีค่าเนาะ เราได้ทำในสิ่งที่มีค่ามีประโยชน์จงเข้าใจจงภูมิใจว่าเราได้ทำในสิ่งที่ดีที่ควรทำ เกิดมาแล้วชาติหนึ่งได้ทำประโยชน์นะถือว่าเกิดมาแล้วไม่เสียชาติเนาะเราได้ทำในสิ่งที่ควรทำแล้วจงภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำนะขออำนวยพรนะท่านทั้งหลายจงประสบความสำเร็จตามความตั้งใจตามมโนปณิธานที่ตั้งไว้อย่างนี้ให้สำเร็จประโยชน์ทุกท่านทุกคนเดิน
แล้วก็ พวกเราที่อยู่ทางบ้านเมื่อกี้มีเข้ามาในเพจ บอกว่าเป็นโอกาสดีมากๆค่ะเพราะว่าแทบจะไม่มีโอกาสได้ฟังท่านบรรยายธรรมเลยค่ะ ปกติท่านบรรยายอยู่ที่วัดนะคะท่านไม่ค่อยได้รับนิมนต์ไปที่ไหน ค่ะก็ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะแล้วก็ขอคุณสำริดค่ะนำพวกเรากราบท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณสำริดไม่อยู่เข้มนำกราบเลยค่ะ
ทุกท่านพนมมือขึ้นแล้วกราบพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา อภิวาเท สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สังโฆ สังฆังนะมามิ ขอเรียนเชิญอาจารย์ยักษ์นะครับ ถวายของที่ระลึกครับ
เข้มต้องไปหยิบขึ้นไปไม่ได้พระเต็มเลย อาจารย์จะประวารณาอะไรไหมคะที่วัดยานก็มีเรื่องของการเกษตรค่ะเผื่อว่า
ก็เป็น ความกรุณาอย่างสูงยิ่งครับ พวกเราเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาตินี่ก็จะ มี ทั้งชาวบ้านทั้งพระ ทั้งครูทั้งโรงเรียนนี่ก็มาร่วมงานกัน ก็ทั่วประเทศ แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็พระราชทาน โครงการอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอด ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงให้กับโรงเรียนทั้งประเทศ 30,000 กว่าโรงเรียน แล้วก็ประกอบกับ สมเด็จพระสังฆราชท่านก็ ประทานที่ดินมา40 ไร่จะทำ โคกหนองนา พระเจ้าอยู่หัวท่านก็ทำโคกหนองนาในวังแล้ว5 แห่ง ก็คือข่ายกสิกรรมธรรมชาติก็ระดมกันเข้าไปช่วยถวายงาน รวมทั้งท่านพระราชทาน โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังให้กับเรือนจำทั้งประเทศ137 เรือนจำ เครือข่ายแล้วก็ ยกทีมประมาณ600 กว่าคนเข้าคุกไปทั่วประเทศไปช่วยกัน จัดตั้งศูนย์ฝึกคล้ายๆทำคล้ายๆอย่างนี้ครับ แต่ว่าเป็นที่เล็กๆในเรือนจำ ซึ่งก็มีที่ดินจำกัดก็ไปช่วยกันสร้างแล้วก็ฝึกอบรมไปแล้วเกือบ 200,000 คนที่ ก่อนจะพระราชทานอภัยโทษ ก็ท่านก็ให้ นำเนื่องจากท่านก็ไม่อยากจะพระราชทานอภัยโทษออกไปช่วงนี้เพราะว่า ตกงานกันเป็นส่วนใหญ่ออกไปแล้วก็เกรงว่าจะไม่มีงานก็เลย พระราชทานโครงการนี้ให้ฝึกอบรม14 วัน คือขายแล้วก็เข้าไปช่วย คือทั้งในวังทั้งในค่ายทหารทั้งในบ้านชาวบ้านหรือแม้แต่ ใน โครงการของพระพันปีหลวง30 ฟาร์มตัวอย่างก็คือขายก็เข้าไปช่วยกันทำ แล้วถ้าวัดยานจะ มี กรุณาจะให้พี่น้องเครือข่ายเราที่อยู่ในเขตใกล้เคียงนี้จะ ไปทำบุญเรื่องอะไรก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับขออนุญาตภาวนาตัวไว้
ก็ เราไป
ล่วงหน้าครับ
เราไปที่ไหน
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะกราบขอบคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ยักษ์นะคะ หลังจากนี้ค่ะเดี๋ยว ท่านครูบาจ๊อกจะนำท่านชมศูนย์เรานะคะรอบๆค่ะท่านจะเดินชมศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องนะคะแล้วก็เราจะถวายเพลท่านค่ะที่ วัดด้านหลังนะคะตรงพระเจดีย์ค่ะ ตรงศาลานะคะ ค่ะ
ที่โรงเรียนด้วยกัน
ค่ะ กราบนิมนต์ค่ะ ค่ะ ค่ะ หลังจากนี้ค่ะอาจารย์เข้มเรามีโปรแกรมอะไรต่อคะ ต้องมาบอกพี่น้องทางบ้านด้วยค่ะค่ะ ก็หลังจากนี้นะคะเราจะมีโปรแกรม ยอดเชฟบ้านๆกับอาหารเป็นยานะคะรับรองว่าโปรแกรมนี้สนุกสุดๆค่ะเพราะว่าเราจะมีพี่น้องจากทั้ง4ภาคนะคะ นำอาหารที่เป็นวัตถุดิบจากท้องถิ่นค่ะมาทำอาหารเพื่อที่จะให้คณะกรรมการของเราซึ่งตอนนี้ได้เตรียมท้องเตรียมใจ <laughs> เตรียมใจด้วยเตรียมท้องด้วยนะคะ แล้วก็เตรียมยาด้วยค่ะ
โล
<laughs> เผื่อว่าทานแล้วหลังจากทานแล้วเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่เนาะจริงๆเราเอาคัดยอดฝีมือจากทุกภาคเข้ามา
ครับ อยากถามพี่ตู่หน่อย
ค่ะ
ว่า เราทำเรื่องอาหารเป็นหนึ่งในโลกแล้วก็ ทำไมวันนี้ดูยกระดับ วัตถุดิบจากเครือข่ายแบบบ้านๆ
เป็น chef's table
นะฮะเอาแล้วก็เอามาจัดเป็น chef's table ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เชฟนี่เชฟมืออาชีพไหมฮะ
เชฟเราเนี่ยเป็นเชฟบ้านๆแต่อาจจะอร่อยกว่ามืออาชีพนะคะเพราะว่าเขาทำอาหารที่สืบสานกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดค่ะ
อ๋อ ครับ วัตถุดิบไม่มีสารพิษเลย
<laughs> หลายพันปีค่ะ ไม่มีสารพิษมีทั้งปลูกเองและเห็นไหมจักรจั่นยังเซ็งแซ่
ครับ
เนี่ยส่งเสียงเซ็งแซ่
เดี๋ยวจักรจันทร์ก็จะกลายมาเป็นอาหารของเรา
<laughs> รับรองว่าถูกต้องที่สุดที่เราทำอยู่นะคะก็มีทั้งที่เก็บมาจากธรรมชาติค่ะเป็นสิ่งที่กินได้เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษค่ะ
ครับ ครับ
ก็จะเอามาประกอบอาหารให้คณะกรรมการทั้ง10ท่านนะคะ15ท่านได้มีโอกาสทานนะคะชิม
อ่า
ค่ะก็จะมีทั้ง4ภาคเลยเราจะทั้งแข่งขัน
อาหารสี่ภาคเชฟสี่จากสี่ภาค
เชฟจาก4ภาคและเรามีเชฟจริงๆค่ะเชฟ
เชฟจริงๆด้วย
เป็นคนควบคุมดูแลค่ะ
อ๋อคอยควบคุมดูแล
ใช่คือเชฟโจ้นะคะจากร้านซามวยแอนซันค่ะ
ครับ งั้นก็ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยนะฮะเชฟทุกท่านฮะทั้งครกทั้งสากทั้งมีดทั้งพร้า นะครับ
เรา ไม่ให้ใช้อาวุธทำร้ายกันแต่เราใช้ปากค่ะ
อ๋อไม่ให้ใช้อาวุธทำร้ายกัน ใช้ปากเชือดเฉือน
เราอนุญาตให้ใช้ปากได้อย่างเดียวนะคะ ใครจะควักหอก
ครกสากห้ามลอยหากัน
ใช่ควักหอกควักดาบควักอะไรออกมาก็ได้
แล้วกองเชียร์ล่ะครับพี่ตู่ให้อยู่ตรงไหน
กองเชียร์เดี๋ยว เราจะอยู่รอบๆนี้ค่ะแล้วก็หันไปดูนะคะ
ให้อยู่รอบๆข้างนอก
แล้วเราก็เชียร์ภาคใครภาคมันหรือจะเห็นแล้วว่าภาคอื่นดีกว่าเราจะแบบเปลี่ยนใจไปเชียร์อีกภาคหนึ่งก็ได้
เชียร์ได้ ถ้าภาคตัวเองเพลียงพล้ำก็เชียร์ภาคอื่นแทนได้
โอเคใช่เลยค่ะ
<laughs>
<laughs> ใครดีเราจะเชียร์คนนั้นนะคะ
กรรมการยังไม่เปิดตัวใช่ไหมว่ามีใครบ้าง
ยังไม่เปิดตัวค่ะค่ะเดี๋ยว
ยังไม่เปิดตัว แล้วคนอื่นที่ไม่ใช่กรรมการจะรอชิมได้ไหมครับ
รอชิมหลังจากกรรมการชิมเสร็จแล้วนะคะ
รอกรรมการชิมก่อน
ไปนั่งอยู่ข้างหลังก็ได้ค่ะกรรมการอาจจะส่งอย่างนี้ถ้าไม่อร่อย
โอเคครับเราเริ่มได้ยังคะเนี่ย
เดี๋ยวเราขอพักการไลฟ์สัก10 นาทีนะคะเพื่อการจัดสถานที่ให้เรียบร้อยนะคะ
โอเค งั้นช่วงนี้พักไลฟ์สัก10 นาทีขอจัดเซต
ค่ะ
นะฮะ อาหารนะเตรียมความพร้อมของเชฟบ้านๆของเรา
ค่ะ
นะฮะมาดูว่าเชฟบ้านๆกับเชฟอาชีพ
ค่ะ
นะหน้าตาอาหารจะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไง นะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวมาดู chef's table แบบกสิกรรมนะคะ
อีก10 นาทีพบกันนะครับ
ค่ะ
กับรายการ
เชฟบ้านบ้านกับอาหารเป็นยา
เชฟ ครับผมแล้วกลับมาพบกันครับ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต